ยินดีนะคะต้อนรับนะคะแล้วก็ยินดีเป็นเกียรติในการที่ สมาคมนะคะขอใช้สถานที่นะคะแล้วก็ โรงเรียนเราก็เป็นโรงเรียน มัธยมนะคะที่จริงๆแล้วโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่มีความถนัดทางด้านกีฬาหลายชนิดอยู่แล้วนะคะก็ จะได้เป็นประสบการณ์นะคะที่ทางสมาคมได้มาใช้สถานที่นะคะแล้วก็มาเข้ารับการฝึกอบรมที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยนะคะก็ขอบพระคุณค่ะ
กับผู้ฝึกสอนร่วมกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในการอบรม G License ถ้าย้อนไปเมื่อครั้งแรกนะครับ ก็ทราบมาว่า G License เนี่ยก็ต้องต่อคิวกันเยอะ ยังไม่รวมถึง License C นะ กว่าที่จะพวกเราได้เข้าเรียนกันเนี่ย แต่เมื่อสมาคม นะครับผู้ฝึกสอนเนี่ยเข้ามาเนี่ย เราก็ประสาน กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ขออบรมหลักสูตร G License ครับเราก็ได้มา 6 หลักสูตร แล้วก็มีเสริมอีก 2 หลักสูตร เป็นทั้งหมด 8 รุ่นนะครับ ก็อบรมไปแล้ว 240 คน นะครับ ยังไม่รวมโครงการที่ล่าสุดนะครับที่ทาง สมาคมฟุตบอล สมาคมผู้ฝึกสอนเนี่ยร่วมกับ นะครับสมาคมฟุตบอลเนี่ยไปอบรม โค้ชให้อบรมให้โค้ชใช่ไหมแล้วก็ กรรมการตัดสินเนี่ยที่หนองปลือล่าสุดเนี่ยนะครับ ในการที่เรียนรู้ เทคนิค นะครับในการที่ เรื่องของกติกา ว่าในปัจจุบันเนี่ย นะครับอย่างพวกเราต่อไปเป็น G เนี่ยแล้วจะเป็น C เนี่ย ก็ควรรู้กติกาสมัยใหม่เรื่องของการทำฟาวล์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งมีประโยชน์ นะครับเพราะว่ามันมีส่วนในการพัฒนามาตรฐาน นะครับของอนาคต นะครับไม่ว่าเรื่องนักเตะเอ่ย หรืออาชีพฟุตบอลต่างๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ท่านรองผอ.อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณวิทยากรจากสมาคมฟุตบอล นะครับแล้วก็ผู้บริหารของอุปนายกที่ของผู้บริหารของสมาคมผู้ฝึกสอนเนี่ย ร่วมกันทำให้โครงการเนี่ย นะครับประสบความสำเร็จ นะครับเราอบรมมา วันนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในอาชีพฟุตบอล นะครับซึ่งเป็นกีฬามหาชนระดับโลก นะครับมีคนเฝ้าติดตามเป็นพันล้านคน นะครับก็ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ ถ้ามีอะไรก็ถือว่าเราอยู่ในของกลุ่มสมาคมผู้ฝึกสอนแล้ว ครับรุ่นนี้ก็ควรจะมีการ ควรจะมีประธานรุ่น ในการที่ติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน แล้วต่อไปก็ฝากเลขาด้วยว่า รุ่นที่ผ่านการอบรมทั้งหมดตอนนี้ 240 คนเนี่ย ก็ควรจะสร้างเครือข่ายกัน นะครับเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลต่อไปครับขอบคุณมากครับ